ว่า ทำไม ผมกับเซียนก้าความเป็นมายังไงถึงได้มาเลี้ยงนกนะครับ คลิปนี้ก็จะมีคำตอบมาให้นะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook มาร์คไทบ้านนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของพวกผมก็ ว่ากันไปนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันที่ ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ อยู่กับผมเองมาร์คไทบ้านครับ
ผมกล้าได้บ้านครับ
คลิปนี้ก็มาเจอกันตอนคืนนะครับ มาพูดคุยเรื่องนกนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์มานะครับ ผมก็เก็บมาทำเป็นคลิปให้นะครับคำถาม ที่หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์นะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะทำคลิป Q&A อยู่นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็เอาเป็นข้อไปก่อนนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ถามเข้ามานะครับ คืนนี้ที่เจอกันตอนกลางคืนไม่ใช่อะไรนะครับ พอดีผมไม่ว่างสักทีนะครับ ผม เลิกเรียนดึกด้วยนะครับเซียนก้าก็ไปทำงานด้วยนะครับ ช่วงนี้ ก็เลยต้องมาทำกลางคืนเอานะครับ ถ้าว่างตอนเช้า ส่วนมากก็เอานกไปฝึกนะครับ เลยไม่ได้ทำคลิปตอบคำถามนะครับ คลิปนี้มาเจอกันกลางคืนนะครับ ว่า ทำไม ผมกับเซียนก้าความเป็นมายังไงถึงได้มาเลี้ยงนกนะครับ คลิปนี้ก็จะมีคำตอบมาให้นะครับ ทุกท่าน เพราะว่า ไม่มีเวลากลางวันนะครับ ก็ขอบอกก่อนตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนนะครับ พอดีพวกผมมาคุยเรื่องนกกันด้วยนะครับ ก็เลยจัดไปครับคลิปนี้ก่อนกลับบ้านนะครับ โอเคครับ เราจะมาถามเซียนก้าก่อนนะครับ ว่าความเป็นมายังไงถึงได้มาเล่นนกเลี้ยงนกนะครับ เป็นไงครับเซียนก้า
คือผมโตมากับการเลี้ยงนกครับเกิดมาผมก็เห็นเลยพอดีตาผมก็เลี้ยงตั้งแต่ผมเล็กๆครับ พอผมรู้เรื่องแล้วผมก็เห็นเลี้ยงก็คืออย่างที่บอกแหละครับมันคือ ตามตระกูลที่เคยเลี้ยงครับ
อ๋อ อันนี้คือแบบ ตื่นมา ตอนเช้าก็เห็นทุกวันนะครับได้ยินเสียงขันทุกวัน
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นการเลี้ยงนกมาตั้งแต่เล็กนะครับ ก็เลยชอบ
ตอนนี้ผมเลี้ยงได้ประมาณ4-5 ปีแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้เซียนก้าเลี้ยงมา4-5 ปีแล้วนะครับ
ตอนเริ่มเลี้ยงแรกๆก็คือเลี้ยงนกเขาชวาครับเลี้ยงเล่นๆครับ
อ๋อ
พอไม่ขัน
เลี้ยงเล่นๆ
ผมก็ปล่อย
ก็แบบนั้นแหละครับ
หลังๆมาผมก็เริ่มหานกเขาใหญ่มาเห็นเขาขายผมก็ซื้อมา
ตอนเลี้ยงเล่นๆ
พอผมไปหาพ่อผมที่ชัยภูมิผมเห็นพ่อผมเลี้ยงผมก็เอามา
อ๋อครับเป็นมาก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ได้กี่เฉลยแล้วครับตั้งแต่เล่นนกมา
ก็ยังไม่ถึง100นะครับแต่เกือบๆครับ
อ๋อ เกือบ100นะครับ เพราะว่าเซียนก้าเล่น แบบหัดเองเล่นเองนะครับ มันก็อาจจะยากสักหน่อยนึงนะครับ ความเป็นมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ถามว่ามีใจรักมากขนาดไหนครับ
รักมากครับคือที่ทุกวันนี้มีกินเพราะนกครับ
ครับ ก็หาอยู่ได้เพราะนกนะครับ
ทิ้งไม่ได้ครับ
กินข้าวลงก็เพราะนกนะครับเพราะผมก็เป็นคนติดนกนะครับ ไม่ต้องถามครับว่ารักมากขนาดไหน ถ้าถามว่า รักสาวๆที่เข้ามาหรือว่ายาเสพติดก็ฮาๆกันไปนะครับ ขนาดไหนนะครับ ผมก็บอกได้เลยนะครับ ว่าผมตอนนี้นะครับ เอาความรู้สึกตอนนี้คือผมรักนกมากกว่านะครับ เพราะว่า อย่างน้อยนกก็ไม่ทิ้งเราไปไหนนะครับทุกท่านก็เก็บไปคิดลองดูนะครับ เพราะว่าพวกผมผูกพันกับนกนะครับ แต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันก็ต้องเลือกสาวๆเลือกแฟนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ พูดถึงตอนนี้ ใจรักนะครับ ผมก็จะทำฟาร์มอยู่นะครับ รอชมได้เลยนะครับ พงษ์วิสุทธิ์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันตามภาษาคนชอบนกนะครับ พอดีก็มีตายของเซียนก้าอยู่นะครับ นั่งคุยกันด้วย แต่ว่าพอดีอายุเยอะแล้วนะครับค่อนข้างที่จะอายกล้องด้วยครับ
ก็คือ ไม่ให้ก็คนอายุมากก็ไม่ให้นอนดึกเท่าไหร่ครับ
อ๋อครับ ผมก็เลยให้ไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ก็ ผมตั้งแต่ผมเล่นนกมาแรกๆคือเจ้าใหญ่ครับ เป็น
อ๋อ
ตัวที่ผมเล่นตั้งแต่แรกเลยครับ คือเจ้าใหญ่กับคำแพงครับ
อ๋อ
ตอนนั้นผมยังไม่ได้มาต่อนกกับมาก็คือคำแพงที่เล่นกับผมบ่อยมากคำแพงอยู่กับผมก็ติดเฉลยก็ถือว่าเยอะ
โอ้ ครับผม
ก็คือ
พอดี
ก็เลยมาร์กนี่คือมาตามตั้งแต่ตอนนั้นผมยังไม่สนิทกันครับมาร์กก็คือมาตามเอาคำแพงหลายรอบแล้วครับ
ใช่ครับ
ตาผมก็เลยปล่อยให้มาร์กไป
ตอนแรกนะครับ
ราคาก็หลุดให้เลยครับ
ตอนแรกผมจะขอบอกก่อนนะครับ ว่าเจ้าคำแพงนกต่อพะเนียดตัวเก่งของผม เป็นนกจากบ้านเซียนก้านะครับ เป็นตาของเซียนก้าฝึกตั้งแต่เล็กแล้วก็ต่อมาเซียนก้าก็เอามาเล่นนะครับ ผมขอบอกก่อนว่า ตอนที่ผมทำคลิปกับเซียนก้าใหม่ๆ ก็พอดีเซียนก้าก็มีความชอบนกเขาแบบผมนะครับ ผมก็เลยชวนมาทำคลิปด้วยกันนะครับ ตอนที่ทำคลิปแรกๆผมยังจำได้นะครับ ว่าเซียนก้าเอาเจ้าคำแพง ไปเล่นนะครับ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีชื่อนะครับ ก็เรียกว่าไอเสียงเล็กนะครับพอดีว่าเสียงกลางพาเล็กนะครับ ก็เลยเรียกไอเสียงเล็ก ก็พอมาอยู่กับผมเลยเปลี่ยนเป็นคำแพงนะครับ ตัวนั้นก็ผมก็ซื้อไปในราคาที่ถูกนะครับ แต่ตอนนี้มีคนให้เยอะแล้ว แต่ว่าผมไม่ขายนะครับ เพราะว่า ใจรักนะครับ แล้วก็เล่นดีด้วยนะครับ เป็นงานนะครับ ฝึกมาอย่างดีนะครับ เพราะว่า เป็นนกที่มีอายุงานเยอะแล้วก็ เป็นงานแบบที่ว่านั่นแหละครับ เล่นได้ทุกแบบแล้วก็ขึ้นแล้วเล่นเลยนะครับ ไม่มีว่ามารอนกป่าขันก่อนอะไรนะครับ คือมันรู้งานของมันนะครับ ขึ้นแล้วเล่นเลยนะครับ
ก็อยู่กับผมก็แบบนี้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ครับนกปากเบาครับเล่นง่าย
คลิปนี้ก็มาให้เครดิตเลยนะครับเซียนก้ากับตาของเซียนก้านะครับ ก็สุดยอดจริงๆนะครับ ใจรักนกจริงๆครับ อันนี้ผมยอมรับเลย
มีเจ้าใหญ่กับนี่แหละครับคำแพงเนี่ยครับที่อยู่ด้วยกันนานครับ
อ๋อใช่ครับ
ตอนนี้เจ้าใหญ่ก็ยังอยู่กับผมนะครับ ยังไม่แบ่งไปไหนนะครับ
นั่นแหละครับหลายๆท่านที่ถามแบ่งเจ้าคำแพงนะครับ ผมก็ไม่ได้แบ่งนะครับ ผมเก็บไว้กับผมเองนะครับ เดี๋ยว ผมเปิดฟาร์มได้เมื่อไหร่ผมจะทำผสมแบ่งลูกเอานะครับ ทุกท่านที่อยากได้ก็เอาลูกไปนะครับ เพราะว่าพ่อกับแม่ผมมันเป็นตัวรักด้วยนะครับ มันเป็นนกที่เล่นเข้ามือเราก็ไม่อยากแบ่งนะครับ ว่ากันไปครับ ตามนั้นนะครับ ทีนี้ก็ มาคุยเรื่อง การเป็นมาความเป็นมานะครับ ที่เริ่มเลี้ยงนกกันต่อนะครับ เซนกาครับหลังจากที่เห็นแบบนั้นคิดยังไงครับถึง ติดการต่อนกครับ
คือมันเวลาว่างผมเยอะครับก็เห็นนกก็จับไปฝึกบางครั้งก็ไม่ผมก็ฉกนกตาไปต่ออะไรอย่างนี้
โอ้สมัยก่อนนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ
คือความอยากเอานกไปต่อบ้างครับ
ก็ ใช่ครับพอดีว่าตอนเป็นเด็กน้อย คนใหญ่ก็จะ ไม่ค่อยอนุญาตให้นำนกไปเล่นนะครับ เพราะว่านกมันก็ราคาแพงนะครับ หลักพันนะครับ ก็ต้องแอบเอาไปเล่นนะครับ เวลาคนใหญ่ไม่อยู่ก็แอบเอาไปเล่นนะครับ ทุกท่าน ก็ว่ากันไปครับทุกท่าน ก็นั่นแหละครับ ก็มีแอบเอาไปเล่นอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็ เซียนกาเล่นได้ทุกตัวนะครับ นกของตาเซียนกาก็เล่นได้นะครับ ตอนนี้เพราะว่า โตก็โตกันแล้วนะครับ
ใช่ครับพอรู้เรื่องแล้วครับ
ใช่ครับ ก็ไม่เล่นทิ้งขว้างแน่นอนนะครับ เลี้ยงมันมาก็รักมันแหละครับยังว่าเลยครับ เลี้ยงมันก็เหมือนเลี้ยงลูกนี่แหละครับเหมือนเลี้ยงคนนี่แหละครับ ก็รักมันมากครับ ผมบอกเลย
ถึงจะขายไปแล้วก็ยังห่วงครับว่ามันจะอยู่ดีเหมือนอยู่ที่เราไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็มาพูดขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ท่านที่ซื้อนกกับผมไปนะครับ หลายๆท่านเลยครับ ที่ผมบอกว่ารับประกันให้ ผมรับประกันให้ก็จริงนะครับ แต่ ท่านช่วย ดูแลดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านนะครับที่ได้ไปคือไม่รอมันปรับระยะเวลาเลยนะครับ ไม่รอระยะเวลาคือเอาไปแล้วไปเล่นเลยนะครับ แล้วผมถามหน่อยครับว่านกมันเวลาขนส่งมาอยู่ในกล่องเป็นคืน มันไม่ปรับสภาพเลยเอาไปแล้วมันจะไปขันเลยไหมครับ ถ้าไม่เก๋าจริงๆไม่ขันนะครับ แล้วราคาที่ผมแบ่งก็ราคาพันต้นๆเองนะครับ ทุกท่าน ไม่เกินครึ่งหมื่นนะครับ นกพะเนียดแบบนี้นะก็ ช่วยเข้าใจผมสักนิดนึงนะครับ ช่วยเลี้ยงดีๆนะครับ ตอนอยู่กับผมผมเลี้ยงดีแน่นอนนะครับ ผมรักเหมือนคนเลยครับ เหมือนคนในครอบครัวนะครับ ผมรักนกมากครับ บอกเลยว่าก็นั่นเลยครับแล้วท่านที่อยากได้อีกนะครับ ถ้าท่านอยากได้จริงๆ ผมยินดีแบ่งให้ครับ แต่ว่าท่านจะมา หวังผลประโยชน์อะไรแบบนี้นะผมบอกเลยว่าผมรักเพราะ ผมรัก ผมเลี้ยงนะครับ ผมเลี้ยงเพราะใจรักนี่แหละ ผมเลย แบบว่าค่อนข้างที่จะรักค่อนข้างที่จะหวงนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ได้ไปก็ดูแลดีๆนะครับ ใช่ไหมครับเซียนกะ
ใช่ครับก็คือเป็นไปได้ผมอยากให้พักสัก1 เดือนเพราะว่านกอยู่กับผมมันดีนกอยู่กับพวกผมน่ะมันดีหมด
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าไม่ดีไม่กล้าแบ่งไปหรอกครับ
แต่
เสียชื่อเสียงครับ กว่าผมจะทำมาได้ขนาดนี้
ถ้าไม่ขันนี่คือนกยังกำลังปรับสภาพอยู่ครับ
ใช่ครับ ก็ดูสักนิดนึงนะครับ สังเกตดูว่ามันกลัวอะไรแบบไหนนะครับ ก็เหมือนเราใส่ใจแฟนใส่ใจสาวๆเลยครับ ก็ต้องดูว่าเขาชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เปรียบเทียบกันไปนะครับ ทุกท่าน ก็ผมเอามาเปรียบเทียบนะครับ ไม่ใช่ทำให้แตกแยกกันนะครับ ทุกท่าน คนรักนก คนเลี้ยงนกทั่วประเทศไทยนะครับ ก็เห็นหน้ากันก็เป็นมิตรกันหมดนะครับ ไม่มีว่าผิดใจกันแน่นอนนะครับ ผมรักในสิ่งเดียวกันกับท่านก็คือไปด้วยกันได้นะครับ เดินเส้นทางเดียวกัน เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้จะมาเล่าถึงความเป็นมาของผมบ้างนะครับทำไมผมถึงเลี้ยงนกนะครับ ก็คือความเป็นมาผมเคยได้ยินเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ที่เขาร้องว่าโอ้ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะครับ พอดีว่าผมจะพูดเป็นคำพูดดีกว่าครับ ตอนผมเป็นเด็กนะครับ ผมอายุน้อยอยู่นะครับ ตอนนั้นอายุประมาณไม่ถึง10 ปีนะครับ บอกเลย ผมได้ยินเพลงเพลงหนึ่งนะครับ มันบอกว่า บ้านนอกเขาชอบต่อนกตีไก่อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เก็บมาคิดนะครับ พอดีผมก็เป็นคนบ้านนอกเหมือนกันก็เก็บมาคิดนะครับ ว่าบ้านนอกเขาชอบต่อนกตีไก่ ตอนนั้นผมชอบเล่นไก่ชนด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เลิกแล้วนะครับ แต่ก็มีบ้างอยู่นะครับ ก็เลยมาเก็บมาคิดนะครับ ไก่เราก็ตีแล้ว ก็เลยอยากต่อนกนะครับ จากนั้นก็เลยเริ่มหาเลยนะครับ ผมก็หามานะครับ มาเลี้ยงทั้งที่ในตระกูลผม ในญาติผมไม่มีใครเลี้ยงเลยนะครับ นกเขานี่ขอบอกก่อน ผมคนแรกเลยครับ <coughs> นั่นแหละผมก็ลอง <coughs> ซื้อนกใหม่มาเลี้ยงนะครับ ตอนนั้นจำได้เลยครับนกตัวแรกของผมซื้อมา400 บาทเป็นนกใหม่ ก็ขอเขาแบ่งมานะครับ จากนั้นก็ เก็บเงินนะครับ ซื้อนกต่อ ผมก็ขอบอกอายุการเล่นนกของผมก่อนนะครับ ว่า10 ปีบวกแล้วนะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่า10เท่าไหร่ปีนะครับ ตอนนี้ผมก็อายุ19นะครับ ผมบอกเลยว่าผมเล่นตอนก่อนผมอายุ9 ปีนะครับ นกเขาใหญ่ ก็นั่นเลยครับ ชอบยาวนานนะครับ
หลายคนอยากจะรู้นะครับว่าผมอายุเท่าไหร่
ใช่ คลิปนี้ก็จะมาเผยนะครับ หลาย ๆ ท่านก็เรียกผมว่าพี่เรียกว่าอาจารย์นะครับ
หลาย
ก็เรียกว่าเซียนเรียกว่าอะไรมันดีกว่านะครับ เพราะว่าผมอายุน้อยอยู่นะครับ
เนี่ย
ผมอายุ19ครับบอกเลย
ผมอยากบอกมานานแล้วเพราะว่าบางคนเรียกผมพี่ครับ
ใช่ครับ
ผมอายุ15นะครับ
นั่นแหละครับพวกผมเล่นเพราะใจรักนะครับ ก็เป็นเด็กบ้านๆครับ เด็กบ้านนอก ทีมงานไทบ้านนะครับ ผมเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่อยากให้เสียชื่อเสียงผมหรอกครับ ก็ว่ากันไปนะครับ จากนั้นนะครับ พอผมเริ่มหานกมาปั๊บ ผมไปเลี้ยงครับ ทีนี้วันนั้นรู้สึกว่า ผมจะไปต่อนกนะครับ แล้วติดเชลยตัวแรก หลังจากนั้นเลยครับ ผมจะบอกว่า ติดเลยนะครับ คนติดการต่อนกเลยนะครับ หลังจากได้ลุ้นนะครับ เพราะว่าเวลาต่อนกหลาย ๆ ท่านก็รู้นะครับ ว่านกเข้านกออก มันได้ลุ้นขนาดไหนนะครับ จากนั้นเลยครับ ผมก็ติดการต่อนกเลยนะครับ ติด มากกว่าอย่างอื่นอีกนะครับ แบบว่างไม่ได้เลยนะครับ เป็นออกต่อนกหมด ตั้งแต่ตอนเด็กน้อยนะครับ แต่ว่าพอมาตอนใหญ่ก็รู้แล้วนะครับว่าหน้าที่การงานคืออะไร ก็จะออกยามว่าง ถ้าไม่ว่างจริงๆ ก็จะไม่ออกนะครับ ตอนนี้นะครับแทบไม่มีเวลาว่างเลยครับไหนจะทำงานไหนจะเรียนไปด้วยนะครับทุกท่าน ก็เข้าใจผมด้วยนะครับ มาไทบ้านก็จะมารีวิว อะไรไปพังๆนะครับ ขั้นเป็นรอคลิปออกต่อนกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรียนจบแล้วครับ เตรียมระบบแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าผมจะทำ YouTube แบบเตรียมระบบนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ ทีมงานไทบ้านหนังสั้นด้วยนะครับ จัดให้ครับ มาไทบ้านการันตีให้ ก็มาบอกถึง <coughs> ที่ไปที่มาแล้วนะครับ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เวลาก็ดึกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูเวลาหน่อยครับเขียนกล้าเท่าไหร่แล้ว
5 ทุ่ม
โอ้ก็เกือบเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเวลาครับ หลายๆท่าน นี่นะครับ เป็นโทรศัพท์ของเซียนกานะครับ เวลา ก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า
แต่ เนี่ย
วันหลังผมก็ไปเรียนอีกนะครับ
ความรู้เรื่องนกนี่ผมพอรู้ครับอยากสอบถามอะไรผมรู้อยู่นะครับ
ใช่ครับ พวกผมศึกษายิ่งกว่าการเรียนอีกนะครับเพราะว่ามันเข้าเส้นนะครับบอกก็บอกไปเถอะ
เพราะว่า ตอนผมเลี้ยงแรกๆนี่คือผมก็สอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่เลี้ยงก่อนครับผมถามว่าอะไรควรไม่ควรครับ
ใช่ครับ พวกผมนี่ไปคุยหมดนะครับ
นกเราจะทิ้งขว้างไม่ได้ครับนกผมบอกเลยครับว่านกเขาใหญ่นี่เป็นนกของชั้นสูงเหมือนกันครับเพราะว่าโบราณเขาเลี้ยงมา
ใช่ครับ มันจะมีนกมงคลมีนกป่ามงคลด้วยนะครับทุกท่าน
ก็คือบางตัวนี่คือผมบอกตรงๆนะบางตัวเราเลี้ยงเกิดอุบัติเหตุมีนะครับ
ใช่ครับ
ของมีครูครับอย่างเช่นพะเนียดเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันนะครับพะเนียดไม่ใช่ว่าจะไปข้ามเลยนะครับเขาไม่ให้เขาห้ามเลยนะครับห้ามผู้หญิงเดินข้ามนะครับพะเนียดนี่มันเป็น
ใช่นะครับ
<coughs> อย่างว่าแหละครับหลายท่านมันก็เป็นของแบบ มีครูมีบานะครับโอ้ก็ว่ากันไปนะครับตามความเชื่อตามประเพณีนะครับพวกผมเล่นแบบนี้อยู่ในพื้นที่แบบนี้ก็เชื่อในเรื่องแบบนี้นะครับ
ใช่ครับใคร
ก็ไม่ลบหลู่กันครับ
บางท่านอาจจะไม่เชื่อไม่เป็นไรครับแต่ว่าผมสิ่งที่ผมฟังผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่ามานะครับ
ใช่ครับ ที่บางท่านอยู่ภาคอื่นอะไรแบบนี้นะก็คือผมเคารพในการประเพณีในวัฒนธรรมของท่านนะครับผมไม่ก้าวเกินไม่ก้าวก่ายแน่นอนนะครับผมคนเลี้ยงนกด้วยกันก็เข้าใจกันแน่นอนนะครับ หลายๆท่านที่อยู่ <coughs> ละแวกนี้ด้วยอยู่ไกลอยากมาเที่ยวหาผมก็ผมยินดีนะครับพอดีผมจะเปิดฟาร์มก็ทำที่ต้อนรับอย่างดีนะครับ ก็มาได้นะครับผมอยู่บ้านประสุขอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับ อาจจะเห็นผมพูดตกหลายครั้ง พูดตกเป็นภาษาบ้านนอกหลายครั้งนะครับภาษาโคราชหลายครั้งก็ขอบอกเลยนะครับว่าพวกผมอะครับทำคลิปผมพูดภาษากลางครับแต่ถ้าคุยกันแล้วคุยกันในทีมงานคนในบ้านแบบนี้พวกผมพูดภาษาโคราชนะครับ บอกเลยว่าโคราชทั้งแท่งเลยนะครับ บางท่านก็อาจบอกว่าพูดลาวดีกว่าไอ้นาย แบบนี้นะครับพูดลาวดีกว่าไอ้น้องแบบนี้นะ ผมบอกเลยนะครับว่าผมพูดลาวไม่เป็นครับผมบอกตรง พวกผมคนโคราชนะครับโคราชแบบโคราชแท้เลยนะครับพูดลาวไม่เป็นนะครับ
ผมบอกว่าเป็นครับ
ใช่ครับผมพูดไม่เป็นครับ <laughs> ก็ว่ากันไปครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีโอกาสก็ <coughs> อยากจะไลฟ์สดนะครับ อยากจะไลฟ์สดพูดคุยกันตอนกลางคืนเลยนะครับ หลังจากบางท่านก็เลิก ทำงานมาอะไรแบบนี้นะครับจะได้พักผ่อนแล้วก็จะได้มาดูไลฟ์สดคุยกันตามภาษาคนรักนกนะครับคุยกันแบบนี้นะที่ผมคุยกันได้นะ ทุกวันไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าชอบในสิ่งเดียวกันนะครับผมไปบ้านอื่นเหมือนกันนะครับใครเลี้ยงนกนี่ผมไปคุยกับเขาเลยนะครับ คุยกันได้เป็นชั่วโมงนะครับไม่มีเบื่อวันหลังไปเจออีกก็คุยได้อีกนะครับเพราะว่าการต่อนกมันเจออะไรมากมายนะครับได้ลุ้นได้อะไรมากมายนะครับมันก็มีความสุขครับ อย่างว่าแหละก็เหมือนท่านแหละครับถ้าท่านชอบรถมอไซค์ ชอบตั้งวงอะไรแบบนี้นะครับก็เวลาไปเห็นพวกเดียวกันพวกท่านก็จะคุยกันได้ถูกคอเหมือนกันครับผมชอบนกก็เหมือนกันครับคุยกันได้ถูกคอ คลิปนี้ก็อาจจะยาวสักนิดนะครับก็อดทนดูให้จบนะครับมันอาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามาพูดกันไม่ใช่ไปต่อนกนะครับแต่ก็ลองฟังดูนะครับพูดคุยกัน
ก็เหมือนเราไปต่อนกเราก็เจอทีมงานอื่นแล้วก็แวะคุยครับมันเป็นธรรมดาของคนต่อนกครับ
ใช่ครับ ใช่
ก็คือเห็นแล้วก็รักในสิ่งเดียวกันครับก็แวะคุยถามนู่นถามนี่ว่ามาจากอะไรยังไงครับ
ใช่ครับมาก็คุยกันนะครับ บางท่านอาจจะแบบ เห็นผมแบบนี้ก็อาจจะว่าผมคุยไปทั่วอะไรแบบนี้นะผมจะบอกนะครับรักในสิ่งเดียวกันแล้วมันไปด้วยกันได้นะครับ ทุกท่าน ก็นั่นแหละครับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ว่าว่างเว้นจากการทำงานมาแล้วนะครับ ก็เป็นตอนกลางคืนนะครับ ก็นั่นแหละครับถ้ามีโอกาสก็ผมจัดให้แน่นอนนะครับคลิป Q&A นะครับ คือ ทุกท่านสงสัยอะไรอยากรู้อะไรในตัวพวกผมนะครับ ก็คอมเมนต์ ถามได้นะครับ เดี๋ยวมีเวลามาจัดให้แบบคลิปนี้นะครับ ทุกท่าน แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่ หลายท่านอาจจะถามมาเยอะมากนะครับ ว่า การต่อดินปักคลื่นแบบไหนนะครับ ต่อกิ่งทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมอธิบายตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอให้มีเวลาว่างจัดให้แน่นอนนะครับ
แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งครับ การฝึกนกพะเนียดเราต้องใจเย็นๆครับ
ใช่ครับ มันต้องใช้ใจนะครับเลี้ยงนกต้องใจเย็นนะครับ
เพราะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผมบอกมาครับว่าถ้านกขึ้นเต็มที่ถ้าไม่ถึงขวบห้ามเอาไปต่อ มันจะทำให้นกหลบได้ครับ
แต่ว่ามันจะมีอยู่นะครับที่ไม่ถึงขวบแล้วฝึกได้ก็คือ ให้มันคึกสุดๆนะครับ แบบ คึกมากคึกจัดแบบสู้นกต่อไม่เลือกหน้านะครับ ก็เหมือนคนแหละครับ แบบสู้ไม่เว้นแบบนั้นก็คือเอาไปลองได้นะครับ ทุกท่าน แต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับ ต้องมีประสบการณ์สักนิดนะครับ ผมก็ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่เซียนมาจากไหนนะครับ ผมก็มีความรู้นิดหน่อยก็แบ่งปันกันไปนะครับ ตามภาษาคนชอบนกเลี้ยงนกนะครับ ก็ว่ากันไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับบางคืนก็จะได้แยกย้ายกันเข้าที่นอนนะครับ ผมก็จะได้กลับบ้านนะครับ จะได้พักผ่อนกันนะครับ โอเคครับถ่ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผม ทีมงานไทบ้านทุกคนนะครับ ได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไปนะครับสำหรับคืนนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ